ครับมาดูกันที่บทที่ 5 นะครับในเรื่องของเว็บเบราว์เซอร์นะครับผมในส่วนของบทที่ 5 นี้นะครับก็มีจุดประสงค์ นะครับก็คือให้นักเรียนนะครับบอกชื่อและก็หน้าที่ของเครื่องมือในเว็บเบราว์เซอร์ให้ได้นะครับผมมาดูกันนะในส่วนของเว็บเบราว์เซอร์นะครับคืออะไร บางคนเนี่ยอาจจะเคยใช้ อินเทอร์เน็ต อยู่แล้วนะครับแต่ว่า ไม่รู้จักว่าเว็บเบราว์เซอร์เนี่ยคืออะไรนะครับ เว็บเบราว์เซอร์นะครับก็คือโปรแกรมที่ใช้แสดงผลเว็บเพจนะครับในรูปแบบของข้อความนะครับภาพนิ่งนะครับภาพเคลื่อนไหวเสียงนะครับซึ่งเว็บเบราว์เซอร์ที่นิยมใช้นะก็มีหลากหลายมากมายนะครับอย่างเช่นในส่วนของ Firefox นะครับในส่วนของ Internet Explorer นะที่เป็นตัว IE เนี่ยแบบนี้นี่รูปนี่โลโก้อันนี้นะครับ ก็ได้นะครับหรือว่าแม้กระทั่งตัว Opera เองนะครับปัจจุบันก็มีตัวอื่นเพิ่มเติมขึ้นมาใช่ไหมอย่างเช่นของ Chrome นะครับของ Spark นะครับผมเพิ่มเติมขึ้นมา ทั้งหมดเนี้ยก็เป็น โปรแกรมที่เราสามารถใช้ได้นะครับเราเรียกว่าเว็บเบราว์เซอร์นะครับหน้าตาของเว็บเบราว์เซอร์ก็มี หลากหลายโปรแกรม ก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละโปรแกรมนั่นเองนะครับส่วนความสามารถนั้นก็ แบ่งแยกกันไปนะคราวนี้เรามาดูในส่วนของ หน้าที่นะครับ ชื่อแล้วก็หน้าที่ ที่มีอยู่ในเว็บเบราว์เซอร์นะครับ โดยแบบทั่วๆไปนะครับสังเขปนะครับในนี้นะครับ เป็นอะไรครับ เป็น Firefox นะครับ เราลองไปดูกันนะครับคุณครูยกตัวอย่างที่เป็นเว็บเบราว์เซอร์ของ Firefox นะครับ ข้อที่1นะครับ1ก็คือแถบชื่ออยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้สีน้ำเงิน นะครับแถบชื่อเห็นไหม แถบชื่อตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับสีน้ำเงินเนี่ยเราเรียกว่าแถบชื่อนะครับหน้าที่ของมันก็คือแสดงชื่อเว็บไซต์นั่นเองนะครับเวลาเราเข้าเว็บไซต์อะไรต่างๆก็แล้วแต่เนี่ย ข้างบนเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปตามชื่อเว็บไซต์นั้นๆนะแล้วแต่ว่าข้อความเว็บไซต์นั้นเขาอยากจะนำเสนออะไรตรงนี้ก็จะถูกเปลี่ยนไปด้วยนะครับ2แถบเมนูครับ แถบเมนูนี้เป็นรายการคำสั่งนะครับก็จะเป็น เมนูอย่างเช่นแฟ้มแก้ไขมุมมองประวัตินะมีที่คั่นหน้าเว็บนะครับมีเครื่องมือแล้วก็ช่วยเหลือตรงนี้จะเป็นเมนูต่างๆนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปเลือกได้นะครับ ในข้อที่3นะครับนี่ ข้อที่3อยู่ไหนอยู่ตรงนี้นะครับช่องพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ใช่ไหมนี่ตรงนี้ครับ ส่วนนี้เป็น สีขาวๆตรงนี้นะเราสังเกตเห็นว่าจะมีชื่อเว็บไซต์อยู่นะเวลาเราเข้าใช้งานในเรื่องของเว็บไซต์ต่างๆเราก็ต้องมีการพิมพ์ชื่อเว็บไซต์ใช่ไหมครับ เวลาเราพิมพ์ก็ต้องใส่ให้มันเต็มนะอย่างเช่น www. อะไรนะครับ .google.com สนุก .com นะ ที่นี่ .com yahoo.com เยอะแยะนะครับก็นักเรียนก็สามารถพิมพ์ได้จากตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่าเราไม่รู้ล่ะ นะเราไม่รู้ว่าเราจะเข้าเว็บไซต์อะไรดีแต่ว่าเราอยากได้เว็บไซต์ประเภทนี้ประเภทนี้นะเราก็อาจจะทำการค้นหา search ได้ใน Google นะครับอย่างเช่นในเรื่องของ อุปกรณ์ คอมพิวเตอร์สมมติว่านักเรียนอยากรู้ว่าอุปกรณ์คอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างนะนักเรียนเข้าไปที่ไหน พิมพ์เข้าไปตรงนี้ครับ ช่อง address ตรงนี้นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า www.google.com enter ปุ๊บ นะก็จะเข้าหน้าของ Google ใช่ไหมแล้วก็ search ไปเลยนะครับอยากรู้เรื่องอะไรก็ search เข้าไปตรงนั้นนะครับ ข้อ4ครับปุ่มนี้นะครับ
application ซึ่งแต่ละขั้นตอนการทำงาน
ปุ่มนี้นะครับ ชื่อว่า
จำเป็นต้องอาศัยผู้เชี่ยวชาญมีความรู้ความเข้าใจ
back นะครับ เนี่ยใน back นี้นะครับก็เป็น
การวางแผน
ปุ่มที่
ภาพรวม
สั่งให้ถอยกลับไปยังเว็บเพจก่อนหน้า
เพื่อให้การดำเนินงานแต่ละ
ปัจจุบัน นะ
งานมีการ
คำสั่ง back อย่างเช่น พอเราเปิดมา1หน้า
สามารถเชื่อมโยงกันได้อย่าง
เปิด มา1หน้าใช่ไหมครับ
การจัด
พอเราทำงานไปปุ๊บเรามีการกดลิงก์ก็เด้งไปหน้าที่2ใช่ไหม
และข้อมูล
เด้งไปหน้าที่3 เปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆคราวนี้เราอยากจะกลับไปหน้าที่
ต่อ การใช้ไฟฟ้าตลอด 24 ชั่วโมง
2 นะครับเราก็กดปุ่มนะครับ
กว่าโครงการจะแล้วเสร็จเมื่อทำงาน
ปุ่ม back นะย้อนกลับมาที่หน้าที่
ตามวันเวลา
2 แล้วก็กด back เข้าไปอีกก็กลับไปหน้าที่1นะครับดังนั้นเราก็สามารถที่จะ
หมาย
ย้อนกลับไปได้นะเราก็กดปุ่ม back นี้นะครับ ปุ่มที่5คืออะไรครับ forward นะครับ
ถ่ายเอกสาร
forward ก็คือสั่งไปยังหน้าที่เคยไปมาแล้ว นะก่อนหน้านี้นะครับ
โดยที่เราไม่ต้องไปต่อ
ปุ่ม back กับ forward เนี่ยก็คือตรงข้ามกันนะ back เราไป2 1ใช่ไหมพอเรากด forward ก็ไป2 3 4 ไปเรื่อยนะหน้าไหนที่เราเคยเข้าไปแล้วนะครับก็คือวนไปวนมานี่แหละนะลองดูกันนะครับ ข้อ 6 ตรงนี้
ไปให้นิสิตดู นี่เลย
ปุ่ม refresh
พร้อมกับจะไป
นะ
เรียนด้วย
refresh นะครับปุ่ม refresh ก็หมายถึงการแสดงข้อมูลของเว็บเพจให้เป็นปัจจุบัน นะอย่างเช่นบางทีเราทำงานไปแล้วเนี่ย เราเข้าเว็บไซต์ที่อาจจะต้องมีการประมวลผลข้อมูลการเก็บข้อมูลนะหรือว่าเราโหลดอะไรมานะครับพอเรากดปุ่ม refresh มันก็จะ ทำการปรับปรุงข้อมูลให้เป็นปัจจุบัน นะครับ ในส่วนของข้อ 7 นะ ปุ่มหยุดการทำงานของเว็บเพจนั้นบางทีการโหลดมันอาจจะโหลดเยอะเกินไป นะครับโหลดสมมุติว่าข้อมูลแบบยาวมากเลย โหลดไปครึ่งหนึ่งและเราอยากจะดูข้อมูลแค่ส่วนบนเฉยๆนะครับเราก็อาจจะกด stop ได้นะครับมันก็ หยุดการโหลดข้อมูลข้างล่าง นะก็ทำให้เรา ดูข้อมูลข้างบนอย่างเดียวก็เร็วขึ้นนะครับอันนี้เป็นหน้าที่และเป็นชื่อเป็นเครื่องมือนะครับของ Firefox นะครับอยู่ในหน้านี้นักเรียนสามารถที่จะดูเพิ่มเติมได้นะครับ ท้ายบทตรงนี้นะครับก็มีแบบฝึกหัดทบทวน นะที่คุณครูอยากจะฝากไว้นะครับคำถามนะครับก็ถามว่าเว็บเบราว์เซอร์ในเครื่องของคอมพิวเตอร์นะครับที่นักเรียนใช้งานอยู่นะครับมีชื่อว่าอะไร นะครับแล้วก็มีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับบางคนอาจจะไม่ได้ใช้ Firefox แบบนี้หรอกอาจจะใช้ Opera ใช้ Chrome อะไรแบบนี้ นะ นักเรียนใช้อะไรมีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับ